ฝนย่อยเด้อเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องคลิปชีที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับมื้อนี้มา ที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้องครับวัดบ้านบานเรา
บอกเพิ่น
ตำบลปราสาทอำเภอเมืองท่านจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องครับ
เฮ็ดหยัง ถือไว้เฮ็ดหยังคือบ่ไปจุดจุดบอกเพิ่นซั่น
พบกับอาจารย์แมวครับพี่น้องครับ
ฮ่าชะชะชะ
แมวมาทำพิธีนะพี่น้องครับทำพิธี
สาธุสาธุอาลูกเต่าเราหลานเพิ่นก็ได้นำเข้ามาให้บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงผลหมากรากไม้พร้อมเทิงข้าวนมนมเนย อามื้อนี้ลูกเต่าเราหลานได้จัดได้แต่งมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ปัว อาบ่ว่าจะสิเป็น อาเฟือนฝูงหมู่พวกก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีได้ชักได้ชวนกันเข้ามา อ้ายก็อย่าไปแตะไปต้องลูกเต่าเราหลานได้ไปทำมาหากินอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยก็ดี อ่ามันตื่นมันย่านเด้อปัว อ่าที่นี่มื้อนี้ก็คือว่าอยากเบิ่งอ่านางรำลูกเต่าเราหลานก็ได้จัดได้แต่งมาให้เด้ อ่าพวกเราเพิ่นได้เดินทางมาจากทางจังหวัดศรีสะเกษเนาะอ่ามื้อนี้สิม่วนหรือบ่ม่วนก็ให้ปู่เบิ่งเอาเด้อลูกเต่าเราหลานได้จัดได้แต่งมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเด้
หลวงปู่หลวงปู่ก็บ่เป็นน้ำรองเท้าอยู่
อ่าก็ขออัญเชิญ อ่าคุณครูบาอาจารย์ก็ดีอ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าวัดเจ้าว่า อาเชิญกันเข้ามา ก็บ่ว่าจะอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดีอาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้ง อาปู่ย่าตายายผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมีญาติก็ดีบ่มีญาติก็ดีอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดีอาเอิ้นกันเข้ามาอาได้ชักได้ชวนกันเข้ามาอยู่มากินน้ำปูเพิ่นเด้มื้อนี้อาลูกเต้าเล่าหลานก็บ่ได้ห่วงได้ห้ามเนาะมีเท่าใดก็กินกันไป อาทีนี้มื้อนี้คำมีอันใดดีๆก็ให้บอกผู้ขามา อาบ่ว่าสิเป็นทางฟ้าฝนก็แห้งตั้งแต่ คือสิตกอยู่บ่เซาอามื้อนี้ก็ให้ปู่ได้บะได้บังออกไว้เด้อให้ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้เล่นได้ล่ำได้ฟ้อนให้เบิ่งแหน่ อาสาธุสาธุ อ่า
มันมีเอาห่าง ห่างๆบันไดเพิ่นน่ะ เอาย่ำ ไป
อ้าว เออโอ้ย อยู่มากินนะมัน เอามาอยู่มากิน พร้อมทั้งผลหมากรากไม้ข้าวนมนมเนยลูกเต้าเราหลานได้จัดได้แต่งมาให้เด้อบัดนี้ อ่ะก็ให้เขามาอยู่มากินร่วมกัน อ่ะมีหยังดีๆก็ให้บอกลูกบอกหลานเด้อมื้อนี้ให้เพิ่นได้ ซาได้ลือเบิ่งนะงวดสิฮอดสิถึง เอา เพิ่นกิน ให้เพิ่น เล่นรถย่านฝน เพิ่นเล่นก่อน ผมเอ้ยผม
แม่นบ่ มันนั่นละแม่นละเออ
อืม
ให้มาสิได้เขาสิได้ถ่ายอันนี้
เดี๋ยวท่านจะ
ก็สิได้มาถ่ายขึ้นมากัน
ท่าน จะท่านกันเลย
เออเนาะ
ท่านข้างกัน
บ่ว่าจะเป็นความทุกข์พอก็ดี
นะ ต้องขออภัยเน็ต
อาที่หาว่าลูกเจ้าเราลาน
ป่าอยู่ดี
ไทย อาที่ลูกว่ามีจังใดก็ต้องได้ดันด้นหามาให้ด้วยพอ อาบ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้งผลลามากรากไม้ก็ดี อ่าข้าวนมนมเนยจัดมาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อามามื้อนี้ก็คือสิถึกอกถึกใจพอนอกขอ
ขออภัยเน็ตนะคะวันนี้นะคะ เอายามมียามไปไปไป
จริง อาเดี๋ยวนี้ผู้ข้าเองอามีสิ่งใดที่มันดีๆดีๆก็ให้มาฝากมาตอนลูกเต้าเหล่าหลานเนี้ย อาจงให้อัญเชิญ อามามื้อนี้ผู้ข้าเอง อาก็คือ อาตอนรับได้พอสมควรอีพอ อาก็คือได้ควักได้ปืนขึ้นมา อาบ่ว่าสิเป็นร่างของผู้ข้าก็ดีอามื้อนี้ผู้ข้าเองก็สิต้อนรับได้เนาะ อามีสิ่งใดที่มา อาบอกลูกบอกหลาน อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมเพลงอานางร้องนางรำเพิ่นก็ได้มาเล่นมารำให้ได้พอ
ของฝน แต่จะได้ลงไหล ไม่ไหว ถ้าหากเน็ตหลุดเป็นไดกะเดี๋ยวไปติดตามชมต่อในวิดีโอนะคะ น่าจะได้ลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าฝนตก ต้องขอเอาไว้นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะตอนนี้ก็คือจะเป็น
เอาน้ำ
ให้ไปติดตามชมในวิดีโอของช่องหวยแม่ในถิ่นนะคะ
น้ำมาให้เพิ่น เทน้ำมาเบิ่ง
ขอบคุณมากนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์สด เอาเน็ตมาแล้ว โอ้เน็ตไม่ดี
อ่าที่นี่คือ อาจจะหากว่าถืออกถือใจ อาก็ให้บอกลูกเต่าเราหลานมีสิ่งใดที่มันดีๆดีๆ อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าวัดเจ้าว่าอาผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี อาอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีจงขอ
เบียร์ครับ
อัญเชิญ อาให้เข้ามา อามาเมื่อนี้ผู้ขาเอง อาก็ได้ฟักได้ฟื้นขึ้นมาพอสีตอนรับได้อีกว่า อาคือว่าร่างของผู้ขาก็ได้สุขได้ส้มไป อามันก็เลยผิดพลาดไปเนี่ยอีกว่า อางวดนี้ขอให้มันเป็นจริงอ่า อืมอืม อาเพิ่นบอกว่างวดที่มา อาเอามาเล่นมาฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งอีกเด้อลูกเด้อ อาแบบนี้จังว่าฟ้อนว่าลำเนาะ อาที่เอามาเล่นมาตีตึงๆต่างๆบ่มีหยังที่ม่วนที่งัน อาที่นี่พ่อก็เลยบอกว่าสั่งให้หยุดให้หนีไปซะ อามาแบบนี้อยากให้เล่นให้เบิ่งฮอดบ่ายสามก็บ่เบื่อเด้ เออ อาที่นี่ขอให้เพิ่นฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งอีกเนี่ยจักรอบลูก อาได้บ่ อาฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งอีกเบิ่งแหน่จักรอบจักเพลง อาที่นี่ขอเอาเอาเอายามาแล้วเอายามาให้เพิ่นเอาฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งแหน่ลูกไว้
ยายยาย
เอายาสูบ
ว่าในเบื้องอีกรอบนะครับผมท่านผู้ชมปู่อยากดูอีกรอบนะครับผมท่านผู้ชม
บอกว่าเอามาสามม้วนสามม้วนกรอบเดียวแกแด
ปู่เราอยากสูบสามม้วนเด้ค่อยถือใจเล่า ม้วนเดียวก็อิ่มท้อง
ถ้าเบิ้งให้มันดีๆพอ อ้างวดนี้ลูกเต้าเล่าหลาน อ้าพร้อมทั้งผู้ขายเองอาลูกเต้าเล่าหลานก็ได้เสียทรัพย์สินเงินทองไปก็หลายพอสมควร อ้างวดนี้ขอให้ลูกเต้าเล่าหลานได้เอาคืนมา อาให้เพิ่นได้กินได้ใส่ได้ไม่จับใจใส่ซอยในครอบครัวเด้อพ่อ อาถ้าหากว่าสิ่งใดที่ลูกเต้าเล่าหลานพร้อมทั้งผู้ข้าเองอาได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีผู้ข้าเองก็ขอโทษขออภัยขอ
ประวัติศาสตร์
อโหสิให้แก่ผู้ข้า
อ้าวแต่ถูกนิมนต์ครับ
ประวัติศาสตร์นั้นคุณจะไหลเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ ประวัติศาสตร์มันจะเป็น
เป็นแบบ อ๋อ เอาเอาให้เพิ่นเล่นโลด อืม
ฟ้อนเลยครับฟ้อนเลย
เลยว่า
ฟ้อนเลยครับฟ้อนเลย
ย่านฟ้าย่านฝน
ยันฟ้ายันฝนมันว่า
เอางวดที่มามาเล่นให้พ่อเบิ่งอีกเด้อลูกเด้อ
เอา เอามาสามตัวน่ะ
สีอะไรเนาะสี สี่หก สี่หกสามนะครับผม สี่หกสามนะครับผม สี่หกสามนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเลย
อ่างงวดที่มาเด้อลูกเด้อ อ่างวดที่มามาเล่นมาล่ำให้พ่อเบิ่งตลอดไปเด้อ อ่ามวนโอ้ยพ่ออยากให้เล่นเบิ่งอีกเนี่ยอยู่ดอกลูก อ่าถืออกถือใจ อ่าที่นี่มื้อนี้คือลูกเต้าเล่าหลานได้มาเด้อ อ่าก็คงสิเข้าอกเข้าใจเนาะอ่าเบิ่งกันเอาให้ดีเบิ่งกันเอาให้ได้ทุกคนเด้อ
สี่
สี่ครับผม
หก
สาม
สี่แปด
แมน สี่ หก สาม
หอบเอา
หอบเอาเลย สี่
ล่าง
สี่แปด
แป
แปด
ด สี่แปดล่าง
สี่แปดล่าง
หรือสี่สี่
สี่สี่บ่
สี่
สี่สี่ สี่สี่ล่างเนาะสี่สี่
สี่สี่ล่าง
เขียนเอามาหน้า เขียนเอามากระดาษ
สี่สี่ล่างนะครับท่านผู้ชมสี่สี่ล่างนะครับผม
เข้าใจความ อาที่นี่ลูกเต้าเล่าหลานทุกคน อาที่มาเมื่อนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะ อาถ้าวันเป็นจริงขึ้นมา อาซอยกันเด้อปู่เพิ่นบอกว่า อาบ่ได้ขอหยังหลาย เออ
เขียนเขียนวันที่เพิ่นเลยที่ไหนแม่นเขียนวันที่
เขียนเขียน
เขียนวันที่
เอาแม่นๆเด้อปู่เด้อ
อาที่นี่คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะลูกเต้าเล่าหลาน อาที่มามื้อนี้ก็ให้เบิ่งกันเอา อาเพิ่นปู่บอกว่าเลขเนี่ยมันบ่ได้หนีไปไสวนเวียนอยู่หม่องเก่า อาหมุนไปหมุนมาอยู่นี่เด้อ อาฟังเอาให้ดีเด้อถ้าบ่เข้าอกเข้าใจเพิ่นบอกว่าสี่ หกสามได้ยินบ่สี่
สี่หกสาม สี่หกสามนะครับผม
คนกินเก่าวะ
ก็ระวังกลับเอาลูกกลับเอาอาคนเฮาไปก็ต้องกลับเด้อ อาเฮ็ดจังใดบ่กลับมาหม่องอยู่หม่องเซาสิกลับไปทางใด อาที่นี่ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะ อาที่มามื้อนี้ก็หลายหน้าหลายตาพอสมควรปู่เพิ่นบอกว่าถืออกถือใจ อาขอบ น้ำอกน้ำใจหลายๆที่ลูกเต้าเล่าหลานได้มาเล่นมาล่ำให้เบิ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นถือใจเด้อ อาถ้าเล่นก็คือสิเล่นแนวนี้ป้อนแนวนี้ให้ปู่เบิ่ง อาปู่มักหลายมักแห้ง อาอยากเล่นอยากล่ำนำ อาแต่ว่ากับขาแข้งขากะบ่ดีคือเป็นเขาอาอาศัยล่างเพิ่นเด้อ
ปกติมันไม่ขนาดนี้
อาก็คือบ่บังคับ
มือวันหยุดมันเสาร์โพดบ่
อาปกติแล้วปู่อยากฟ้อนอยากล่ำนำโลก อางวดที่มามาเล่นมาล่ำให้เบิ่งอีกเด้อ อาสิเติมให้อีกจักสี่ร้อยอยู่
อืม เติมอีกสี่ร้อย
อาที่นี่ก็คืออาลูกเต่าเราหลานทั้งเพิ่นมาเล่นมาล่ำก็คือที่อาได้ยุติได้ปูอาที่นี่พร้อมทั้ง อาของอยู่ของกินบ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้งผลหมากรากไม้ลูกเต่าเราหลานเพิ่นได้จัดได้แต่งมาให้ อาก็คือสิถึกอกถึกใจ อาที่นี่ผู้ข้าเอง อาก็จะได้ขอขึ้นร่างให้แก่ผู้ข้าเบิ่งอีพอ เขียนเลยครับเขียนเลย
เอามาให้ไว้คุณ
สาม หก สี่หกสาม
เออที่นี่ก็จะได้ ยิ้มแล้วก็ลูกเต่าเราล้านก็จะได้
อ่ะ สี่ร้อยตัวน้อย
อ้าว เอาเอาเอา
สี่แปด พิธีบวงสรวงนะครับของ อาจารย์แมวเนาะ มาลงอัปเดตเลยนะครับเป็นช่วงกลางแคปหน้าจอไว้นะครับ
เตรียมเตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับ สี่หกสาม
ตอนแรกเนี่ยยกขึ้นมาเป็นสี่แปดนะครับแต่ว่ามาบอกเป็นสี่ ว่าสิเติมอีกสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยเพิ่นว่าว่าสิเติมให้ นางล่ำเนาะนะครับนางล่ำเนาะนะครับการ
สี่ร้อยนี่เพิ่นตึงให้นางล่ำเลยค่ะ
นะครับสัตว์ใน
คนกระซีเล่นๆครับพี่น้องครับ
บ่ค่อยดีปานใดเนาะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอด เข้าให้มันชัดกว่านี้เนาะนะครับ เข้าหนึ่งแล้วนะครับภาพเสียง
สาธุสาธุ
บ่ค่อยดีเลยมื้อนี้ จะเป็นแนวไหน
เตรียมพ่น เตรียมพ่น เดี๋ยว
ของไทยเอาเด้อ
ตัวเด็ก
เอาให้ถือกัน ของผู้ใดเนี่ย
พ่อพ่อ
ไม่เนี่ย โอน
สี่หกสามสี่สี่นะครับสี่แปดสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
เปียพลครับ เปียพล
ครับผมครับเดี๋ยวเรารอตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
ตัวเลขมันมาไกล
นี่ครับพี่น้องครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับสี่หกสามสี่แปดแล้วก็สี่สี่แล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องครับ เฮงๆปังๆครับเตรียมแคปเตรียมแคปเลย
เอาไปเสี่ยงมือก่อนเนาะ
อืม
เสี่ยงมือก่อนเนาะ
จะ
อ่าอาจสิฝันดีได้เนาะ
ใจถูกอกถูกใจได้เบิ่งเออ
เอาเอา
ใจเพิ่นแห้ง
ครับที่ที่ชาวบ้านก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับอันนี้สุดท้ายแล้ว
เพียงแนวทาง
ครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับพี่น้องครับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยนะครับผม
รัฐบาลเท่านั้นเนาะ
ครับผม
ฝนกระตกครับพี่น้องครับ
หลายคนหลายท่านเนาะมันก็ยากกันไป